ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ร่วมพิธีบวงสรวงพระองค์ใหญ่ หลวงพ่อพัฒน์ ณ วัดธารทหาร วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ที่วัดธารทหารหรือวัดห้วยด้วน ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ดร.เสมอ งิ้วงาม ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยคณะนายตำรวจภูธรภาค 6 และพี่น้องประชาชน ได้ร่วมพิธีบวงสรวงพระรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒน์องค์ใหญ่ หรือพระราชมง ขออภัยครับ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งมีขนาดความสูง 9 เมตร 9 เซนติเมตร โดยอาคารชั้นล่างใต้ฐานประดิษฐานหลวงปู่พัฒน์องค์ใหญ่ทำเป็นอาคารเพื่อประกอบศาสนพิธีสำหรับพระรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒน์องค์ใหญ่ขนาดความสูง 9 เมตร 9 เซนติเมตรนี้ สร้างขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนและลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้าของหลวงพ่อปู่พัฒน์ได้กราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว และเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยในช่วงเช้าได้จัดมีพิธีบวงสรวงพระองค์ใหญ่หลวงปู่พัฒน์ มีพระครูภาวนาโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสป่าธรรมโสพลเป็นเจ้าพิธี ส่วนในช่วงสายพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระองค์ใหญ่และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้มอบเงินสมทบก่อสร้างเจดีย์กลางน้ำเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลวงปู่พัฒน์ยังได้มอบเงินเพื่อสาธารณประโยชน์แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลต่างๆพร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีพุทธมังคลาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นราชาพยัคฆ์รุ่นเจริญพรกลางรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นเสมา109 ปีรุ่นล็อกเก็ตเลื่อนสมณศักดิ์และเททองนำเลิก รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พระบูชารูปหล่อโบราณเหรียญ หล่อลายฉลุในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย สำหรับหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโมเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 ปัจจุบันอายุ 100 ปี เป็นพระเถราจารย์ที่มีเมตตาสูงให้การอุปถัมภ์สร้างโรงพยาบาลและสถานศึกษาหลายแห่งและยังเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ในส่วนของวัดธารทหารหรือวัดห้วยด้วนนี้เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาค 4 มีเนื้อที่ประมาณ 53 ไร่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2536 โดยมีพระครูนิวิทย์ปุญญากร หลวงปู่พัฒน์ปุญญากาโม เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก มีพระภิกษุสงฆ์ประจำวัดปัจจุบันจำนวน 5 รูป โดยในพิธีบวงสรวงพระรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒน์องค์ใหญ่นี้ ได้มีการจัดการควบคุมตามมาตรการ Social Distancing ป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด ด้วยการจัดระเบียบวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และติดสติกเกอร์ทุกคนก่อนเข้าร่วมพิธีบวงสรวงดังกล่าว News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน